ก็เพลงนี้เป็นซิงเกิลแรกของผมครับผม ชื่อเพลงว่า Season of You ครับ
เธอคือลมร้อนที่พัดมาตอนที่ใจฉันหนาวเป็นแดดยามเช้าที่ลบความเหงาให้หายไป เธอคือลมฝนที่พัดโปรยมาให้ชื่นในใจเป็นหมู่ดวงดาวในคืนที่แสงไฟจางหาย เธอคือทุกฤดูที่ฉันคอยเจอได้พบคนเดียวที่หัวใจเฝ้ารอ ในโลกนี้ จะมีคำไหนที่มันมากกว่ารัก จะได้ย้ำให้เธอเข้าใจว่าฉันคนนี้รู้สึกดีแค่ไหนหมดหัวใจ จะมีไว้เพื่อมีเพียงแต่เธอ เธอคือเพลงรักที่ฉันจะฟังก่อนนอนทุกครั้งเธอคือความฝันดีในราตรีที่ยาวนาน เธอคือวันนี้พรุ่งนี้และทุกๆวันของฉันคือคนสุดท้ายที่ใจของฉันจะหยุดไว้ เธอคือทุกฤดูที่ฉันคอยจะได้พบคนเดียวที่หัวใจเฝ้ารอ ในโลกนี้ จะมีคำไหนที่มันมากกว่ารัก เธอได้ย้ำให้เธอเข้าใจว่าฉันคนนี้ รู้สึกดีแค่ไหนหมดหัวใจ จะมีไว้เพื่อมีเพียงแต่เธอ ในโลกนี้ จะมีคำไหนที่มันมากกว่ารัก จะได้ย้ำให้เธอเข้าใจว่าฉันคนนี้รู้สึกดีแค่ไหนหมดหัวใจ จะมีไว้เพื่อมีในโลกนี้ จะมีคำไหนที่มันม กกว่ารัก จะได้ย้ำให้เธอมั่นใจว่าฉันคนนี้ รักเธอมากแค่ไหนหมดหัวใจ จะมีไว้เพื่อมีเพียงแต่เธอ
ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับ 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 ขอบคุณครับผม <laughs> ก็อยากจะฝากบอกทุกคนนะครับผม ตอนนี้ก็ได้เลขบัญชีใหม่มาแล้ว ก็อยากจะชวนทุกๆคนเนี่ยมาร่วมบริจาคกันนะครับ ก็ช่วยกัน บริจาคกันเยอะๆนะครับทุกคน ก็ส่วน ศิลปินท่านต่อไปเนี่ยเป็นศิลปินที่โหผมชื่นชอบมานานมากแล้วครับ ขอเชิญพี่ลุลาครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ขอบคุณมากที่มาร้องขั้นระหว่างพี่กับแก้มเพราะว่า ใครไม่รู้จัดโปรแกรมให้พี่ร้องหลังแก้มนะคะ และเสียงพี่ก็มีอยู่เท่านี้
ครับ
โอเค ขอบคุณมากนะคะ ตอนนี้ ไอ จี พี่น่าจะระเบิดแล้วนะคะ
ครับผม